นี่ไม่ใช่การรีวิว แต่เรียกว่าเป็นการพรีวิวให้ดูจะดีกว่า เพราะว่าอยู่ๆเราก็ซื้อ e-ink reader ตัวใหม่มาใช้แทน Kindle ซะงั้น ครั้งหนึ่งในรอบ 10 ปีเลยล่ะ ตัว Boox เนี่ยจอมันจะใหญ่กว่า 1 นิ้ว แต่ว่าตัวเครื่องมันสั้นกว่า แล้วก็กว้างกว่านิดนึง ทำให้ขนาดแทบไม่ต่างจาก Kindle ตัวเดิม ด้านข้างเป็นที่จับแล้วก็มีปุ่มให้เปลี่ยนหน้าคล้ายๆกับ Kindle Oasis ดูเผินๆความหนาก็ไม่ต่างกันนะ แต่ว่า Kindle เนี่ยด้านหลังมันจะนูนออกมานิดนึง ทำให้มีความหนามากกว่า เป็นสัมผัสที่ดีนะ ส่วนหนึ่งที่ซื้อ Boox เนี่ยก็เป็นเพราะดีไซน์ของมันนี่แหละ Supernote เนี่ยจริงๆใช้งานคนละอย่าง แต่ว่าเอามาวางเทียบกันเพื่อให้เห็นความแตกต่างของจอ 7.8 นิ้ว ดูตัวใหญ่เฉย ว่ากันที่เรื่องของน้ำหนักบ้าง เอาจริง e-ink reader เนี่ยเบากว่ามือถืออีกนะ
เห็นจอใหญ่กว่าเดิม แต่น้ำหนักเบากว่าเดิมก็สบายใจ
ที่ขึ้นไว้ให้เป็นน้ำหนักที่บอกตามสเปคในเว็บ เวลาชั่งจริงก็บวกลบนิดหน่อย เรื่องสำคัญถัดมาความละเอียดของหน้าจอ ด้วยความที่เมื่อก่อนเราอ่านแต่ e-book บน Kindle ที่ส่วนใหญ่ก็มีแต่ตัวหนังสือเลยไม่ค่อยรู้สึกมาก e-ink reader เนี่ยมันจะมีหน่วยที่เขาเรียกว่า PPI ก็คือจำนวนพิกเซลต่อ 1 นิ้ว มีวันหนึ่งที่ซื้อหนังสือที่มันเป็นภาพ จึงเพิ่งรู้ตัวว่า เฮ้ย ไอ้เลข 210 กว่าเนี่ย มันอยู่ไม่ได้ อ่ะ ดูเทียบกัน กล้องจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าดูของจริงอ่ะ ตัว 300 เนี่ยมันจะชัดกว่าเยอะมาก ภาพคม พอดีตอนนั้นใช้ Supernote อยู่ ก็เลยเข้าใจถึงความแตกต่าง สองตัวนี้ความละเอียดเท่ากัน แต่ว่าจอของ Boox เนี่ยมันจะดูขาวสว่างกว่านิดนึง อ่ะ จะเห็นว่าถ้าเป็นตัวหนังสือล้วนๆอย่างเงี้ย ประสบการณ์การอ่านมันจะไม่ต่างกันมาก แล้วเราก็ยังปรับขนาดได้ตามต้องการด้วย มันก็เลยยังโอเคอยู่ อย่างหนึ่งที่ทั้งคู่มีเหมือนกัน แต่ Supernote ตั้งใจที่จะไม่มีก็คือไฟหน้าจอ Boox ใหม่กว่า 10 ปีเนาะ ก็เลยปรับโทนของแสงได้ด้วย เหมาะกับการอ่านตอนนอนมากๆ
เอ้ย ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าอ่านก่อนนอน
Kindle รุ่นคุณปู่ก็จะปรับได้ทื่อๆหน่อยเป็นแสงสีขาวอย่างเดียว ประสบการณ์การใช้งานทั่วไปก็โอเคนะ ยังไม่ได้ลองอะไรเยอะมาก เครื่องตอบสนองไวดีแล้วก็ปรับแต่งได้เยอะ เหตุผลสำคัญที่ทำให้เปลี่ยนใจจาก Kindle ก็เพราะว่า ตอนนี้เราไม่ได้อ่านหนังสือเฉพาะจากแอป Kindle อีกต่อไป มีหลายบริการที่ Subscribe ไว้ แล้วก็มีบุฟเฟ่ให้อ่าน ปุ่มด้านข้างเนี่ย เราสามารถตั้งค่าแยกเป็นอิสระสำหรับแต่ละแอปได้เลยว่าจะให้มันทำ action อะไร ไม่ใช่แค่ปุ่มด้านข้างอย่างเดียว แต่รวมไปถึงวิธีการแสดงผลในแบบต่างๆด้วย ลองเปลี่ยนจากการเพิ่มลดเสียงเป็นการเลื่อนหน้าจอไปมาแทน ใครที่ใช้งาน e-ink ประจำก็คงจะคุ้นชินกับอาการที่มีภาพเลื่อนๆอยู่ข้างหลังนิดนึงเวลาที่เราเปลี่ยนหน้าไปมาบ่อยๆ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็สามารถปรับแต่งแยกตามแอปได้เหมือนกัน อันนี้นอกเรื่อง แต่อยากแนะนำแอปนี้เพราะว่ามีหนังสือดีๆดังๆให้อ่านมากมาย ทั้ง format ที่เป็น Audio Book แล้วก็ e-book เราอาจจะคุ้นเคยกับชื่อเดิมของมันคือ Scribd ซึ่งตัวนั้นนะมันจะมีเอกสารด้วย แต่ว่าตอนนี้เขาแยกออกมาให้มันชัดเจนมากขึ้น คือถ้าเราสนใจหนังสือเล่มไหนเนี่ยจะมาหา Audio Book จากที่นี่เป็นที่แรกเลย ถ้าไม่มีก็จะตามด้วย e-book แต่ถ้าไม่มีอีกถึงจะไปซื้อใน Kindle ลืมบอกไป เราตั้ง action พิเศษสำหรับการกดค้างที่ปุ่มด้านข้างได้ด้วยนะ อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนิดหน่อยนะว่ามันใช้งานต่างกัน ตัว Supernote เนี่ยมันคือสมุดที่จดได้ทุกอย่าง แต่ก็ได้อ่านหนังสือได้ด้วย เวลาใช้เนี่ยมันเหมือนสมุดปกแข็งเล่มหนึ่งที่เราเสียบปากกาไว้แล้วก็พกไปทุกที่ แต่ก็เป็นที่ที่เราคิดว่าจะต้องจด แล้วก็มีโต๊ะ เช่นที่ทำงาน ร้านกาแฟ ส่วน Boox เนี่ยซื้อมาแทนที่ Kindle อันเดิม ซึ่งอยู่บนเตียง เอาไว้อ่านก่อนนอนแทนการเล่นมือถือ เห็นอันเล็กพกง่ายอย่างเนี้ย พกไปข้างนอกน้อยมาก แต่ถ้าถามว่าทำไมมันต้องเบาและเล็กในเมื่ออยู่แต่บ้าน แสดงว่าคุณยังไม่เคยทำ iPad หรือมือถือตกใส่หน้าตอนนอน ใช้มาแค่อาทิตย์เดียวเนอะยังบอกอะไรมากไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่ไม่ชอบตอนนี้มีแค่อย่างเดียวคือเรื่องของการที่มันเป็นรอยนิ้วมือง่ายมาก แบตก็ไม่แย่นะ 5 วัน 7 วัน แต่เรื่องอื่นคงต้องดูยาวๆอีกทีนึง